สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ทำบุญตักบาตรเนื่องในวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอค่ะ วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ที่หอประชุมอำเภอปราณบุรี นายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและเอกชน ร่วมทำบุญตักบาตรวางพานพุ่มดอกไม้ เนื่องในวันประสูติครบรอบ 100 ปี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ภายในพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน 18 รูป พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นพิธีวางพานพุ่มดอกไม้โทนสีฟ้าขาว เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โดยมีองค์กรเข้าร่วมถวายพานพุ่ม 22 องค์กร สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาเคมีจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากนี้ยังทรงศึกษาวิชาการด้านอื่น ๆ ที่ทรงสนพระทัยได้แก่สาธารณสุขศาสตร์ ปรัชญา วรรณคดี จิตวิทยา และครุศาสตร์ เป็นต้น คุณูปการที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงมีต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น มีหลายประการทั้งในด้านการเรียนการสอน และการส่งเสริมพัฒนาการศึกษา และการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ ทรงเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าอาจารย์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระองค์ที่ 3 โดยได้ทรงสอนวิชาภาษาฝรั่งเศส ที่คณะอักษรศาสตร์ระหว่าง พ.ศ. 2495 ถึง พ.ศ. 2501 และทรงเริ่มก่อตั้งสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย ขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2520 โดยแรกเริ่มนั้นมีที่ทำการสมาคมอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์ และทรงดำรงตำแหน่งนายกสมาคมตั้งแต่ พ.ศ. 2520 ถึง พ.ศ. 2525 ในส่วนของการศึกษาด้านสัตวแพทยศาสตร์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้ประทานพระกรุณาธิคุณแก่คณะสัตวแพทยศาสตร์หลายประการ อาทิประทานเครื่องมือ อุปกรณ์รักษาสัตว์ และทรงสนับสนุนการสร้างตึกฉุกเฉินรักษาสัตว์ ประธานกองทุนเพื่อรักษาสัตว์ป่วยอนาถาและสุนัขจรจัด ประทานทุนศึกษาดูงานและวิจัยแก่คณาจารย์เป็นต้น เปิดใจสามีจุ๋มเหยื่อแอมไซยาไนด์ค่ะ จากกรณีคดีที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับสังคม กรณีตำรวจกองปราบ จับกุมนางสลารัตน์หรือแอมรังสีวุฒาภรณ์อายุ 36 ปีสาวท้องวัย 4 เดือน ในคดีใช้สารไซยาไนด์วางยาฆ่าผู้อื่นอย่างต่อเนื่องถึง 14 ศพ และหนึ่งในนั้นก็มีนางจันรัตน์วงไกรศิลป์หรือจุ๋มที่เสียชีวิตในลักษณะเดียวกัน คืออาการหัวใจล้มเหลวที่บ้านพัก ในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2565 คืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 13 นาฬิกา วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา นายอีฟสามีนางจันรัตน์วงไกรศิลป์หรือจุ๋มเปิดเผยว่า ตนและภรรยารู้จักกับนางสลารัตน์หรือแอมรังสีวุฒาภรณ์ผ่านเพื่อนซึ่งเป็นตัวแทนประกันชีวิต วันเกิดเหตุนางสลารัตน์ได้ชักชวนให้ภรรยาตนออกไปพบที่สถานีบริการน้ำมันปั๊มลุงเท่ง อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เมื่อภรรยากลับมาถึงบ้านมีอาการไม่ค่อยดี จึงนอนพักก่อนเสียชีวิตในลักษณะคว่ำหน้าลำตัวเขียว แพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าระบบโลหิตล้มเหลว นายอีฟกล่าวต่อไปว่า ภรรยาของตนมีส่วนเกี่ยวข้องกับนางสลารัตน์ในเรื่องการร่วมลงทุนปล่อยเงินกู้ ซึ่งนางสลารัตน์นัดจะคืนเงินในวันที่ 16 สิงหาคม 2565 แต่ก่อนหน้าที่จะคืนเงินนางสลารัตน์ได้นัดภรรยาตนให้ไปพบที่ปั๊มน้ำมันดังกล่าว ในช่วงสายเวลา 9 นาฬิกาในวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ขณะที่ตนพักเที่ยงที่ทำงานและกลับมาทานข้าวที่บ้านซึ่งอยู่ใกล้กัน ได้พบภรรยานอนอยู่ที่พื้น มีน้ำลายฟูมปากและเลือดไหลออกมา ตนตกใจมากจึงโทรแจ้ง 1669 ให้มารับตัวภรรยาไปที่โรงพยาบาล เมื่อถึงโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลแจ้งว่าภรรยาได้เสียชีวิตแล้ว นายอีฟกล่าวต่ออีกว่า นางสลารัตน์กับภรรยาตนมีความสนิทสนมกันมาก ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้ง จนเกิดความเชื่อใจกันและกัน ไม่คิดว่านางสลารัตน์จะมาวางยาภรรยาของตนจนเสียชีวิต กับเพียงแค่เงินไม่กี่หมื่นบาท อยากให้นางสลารัตน์ได้รับโทษอย่างสาสมกับความผิดที่ทำลงไปโดยให้ตายตกตามกันไป
บทลงโทษสุดท้ายแล้วผู้กระทำผิด ก็คือจะรอดจาก การประหารชีวิต ซึ่งมันความสูญเสียของผู้สูญเสียมันรู้สึกเจ็บปวดกัน เพราะว่าเราสูญเสียคนที่เรารัก แต่ ทางผู้กระทำผิดก็คือ ผมเท่าที่ผมคิดไว้อะคงจากที่ได้ยิน ข้อมูลจากหลายๆสำนักนะครับ ก็คงคิดว่าน่าจะไม่เกิน 20 ปีที่เขาจะติดคุกครับ ซึ่ง มัน ไม่ใช่ครับไม่ยุติธรรมกับทางครอบครัวของทางผู้สูญเสียครับ ไม่เด็กๆหลายๆคนต้องกำพร้าแม่ลูกผมก็ต้องกำพร้าแม่ และเด็กๆอีกหลายครอบครัวก็ต้องกำพร้าแม่ ใช่ครับ มันดูไม่ยุติธรรมกับทางครอบครัวผู้สูญเสียครับ อยากให้มีการ เข้มงวดคือลงโทษผู้ทำความผิดเคสที่มัน ใช่ครับสะเทือนใจของประชาชนนะครับเคสที่มันรุนแรงอย่างนี้ครับอยากให้เขาได้รับโทษ ให้มันสะสมกับความผิดที่เขาทำครับ
ฝึกอบรมอาชีพทำเปญวนสร้างรายได้ค่ะ ที่ศาลากลางหมู่บ้านหนองบัว หมู่ 4 ตำบลปากน้ำปาน อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้สูงอายุจำนวนกว่า 30 คน เข้ารับการอบรมสร้างอาชีพการทำเปญวน เพื่อไว้ใช้เองและสร้างรายได้ โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรมครั้งนี้ ร่วมด้วยนางสาววลัยลักษณ์มูลมีรัตน์ นักวิชาการการพัฒนาชุมชนปรานบุรี ดร.ศิริกรหน่อทิม ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองบัว ให้การประสานงานโดยเชิญปราชญ์ชาวบ้าน ที่มีความชำนาญด้านการทำเปญวนมาให้ความรู้ภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ดร.ศิริกรหน่อทิม ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองบัวกล่าวว่า วันนี้ได้รวมกลุ่มสตรีฝึกอบรมอาชีพการทำเปถัก เพื่อที่จะนำไปส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้ การอบรมครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชาวบ้านเป็นอย่างมาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.ศิริกร หน่อทิมนะคะ เป็นประธานกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองบัว หมู่ 4 ตำบลปากน้ำปานนะคะ วันนี้นะคะได้จัดกิจกรรมนะคะ การทำฝึกอาชีพ การทำเปถักนะคะ ก็ได้รวมกลุ่มของกลุ่มสตรีทั้งหมด 30 คนนะคะ วันนี้ก็มีการฝึกอบรมเริ่มตั้งแต่การขึ้นโครงเปนะคะ แล้วก็ทำเปทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะนำไปส่งเสริมอาชีพนะคะ ก็อาจจะมีการเอาไปเพื่อการพักผ่อนแล้วก็ทำขายนะคะในชุมชนนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ กลุ่มที่มาทำการฝึกอบรมครั้งนี้นะคะ ก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ จากชาวบ้านนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจทำงานเต็มที่ค่ะ ก็ในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็คาดว่า กลุ่มสตรีของเรานะคะ ก็สามารถเอาวิชาความรู้ที่ได้ในครั้งนี้นะคะ เอาไปต่อยอดทำเปถักเพื่อไปสร้างอาชีพได้ค่ะ
นางสาววลัยลักษณ์มูลมีรัตน์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนกล่าวว่า กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สนับสนุนโครงการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพสตรี ด้านการประกอบอาชีพบ้านหนองบัว ซึ่งทำกิจกรรมการถักเปยวน วัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมของโครงการนี้ เพื่อเสริมการรวมกลุ่มการมีส่วนร่วมของสตรี ส่งเสริมการฝึกอาชีพการทำเป เพื่อให้มีทักษะมีฝีมือเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะต่อยอดเป็นการสร้างรายได้หรือลดรายจ่ายในครัวเรือน
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จาก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสนับสนุนโครงการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพสตรีด้านการประกอบอาชีพบ้านหนองบัวนะคะซึ่งเราจะทำกิจกรรมเรื่องของ การถักเปลยวนนะคะซึ่งวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมของโครงการนี้ก็คือว่าเราส่งเสริมนะคะส่งเสริมการ รวมกลุ่มการมีส่วนร่วมของสตรีนะคะอันที่สองก็คือเราส่งเสริมการฝึกอาชีพนะคะ การทำเปลเพื่อให้มีทักษะมีฝีมือเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดให้ เป็นการสร้างรายได้หรือลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการทำกิจกรรมนี้นะคะก็คือสตรีบ้านหนองบัวนะคะสามารถฝึกการทำเปลยวนเป็นนะคะอันที่สองก็คือ เกิดการลดรายจ่ายหรือการเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนเมื่อต่อยอดเป็นอาชีพนะคะอันที่3นะคะก็คือว่าเมื่อเกิดกิจกรรมร่วมกันนะคะเกิดการรวมกลุ่มสตรีนะคะก็ส่งเสริมให้สตรีมีความเข้มแข็งนะคะมีการ ความสามัคคีร่วมมือร่วมใจแล้วก็เกื้อกูลกันในชุมชนค่ะ
ปกติรับจ้างทั่วไปอะค่ะ
นางสาวจินตนาเย็นใสกล่าวว่าปกติรับจ้างทั่วไป
แล้วก็ทำงานไม่ไหว ค่ะ
และเห็นว่ามีการอบรมฝึกอาชีพถักเปลยวน จึงสนใจเข้าอบรมเพื่อที่จะได้มีความรู้และพัฒนาตัวเอง อีกทั้งเพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งการถักเปลยวนเราสามารถทำได้หลังจากเลิกงาน
ปกติรับจ้างทั่วไปอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานไม่ไหว
อืม
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีการมาอบรม
ทีนี้ก็มีงาน มีการฝึกอบรมพเนี้ย
อืม
หนูก็ได้มาฝึกอบรมอะค่ะ
อืมแล้วเรามาอบรมแล้วรู้สึกไงบ้างดีไหมดียังไงครับ
ดีค่ะ ดีค่ะจะได้มีความรู้
อืม
แล้วไปพัฒนา เพราะแล้วยิ่งเศรษฐกิจพนี้เราก็จะยิ่งหารายได้เสริม
อืม
เช่นเย็นๆเนี่ย เราไม่มีอะไรทำเลิกจากงานมาเราก็มานั่งทำได้ ค่ะ
สามารถนำไปใช้เองหรือไปจำหน่ายได้
สามารถใช้เองได้แล้วก็ทำจำหน่าย
อืม
ค่ะ
คิดว่าโครงการนี้ดีไหม
ดีค่ะ
ดีไงครับพี่
ค่ะดีก็คือว่า เพิ่มรายได้ให้กับเรา
อืม
เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ
อืม
แล้วราคาก็ไม่แพง
อืม
ค่ะวัสดุก็ยังพอหาได้ แล้วถ้าเกิดเศษผ้าเราไม่มี หาซื้อเชือกยาก
อืม
เราสามารถใช้เชือกหรือว่าเศษผ้าจากเหลือใช้เนี่ยเอามาต่อกันได้ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ